โอเคนะครับผมก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้เราอยู่กันในเกม Cookie Run Ovenbreak นะครับผมอยู่กันในช่อง Nueng GTC เหมือนเดิมนะครับก็วันนี้นะครับจะมาอัปเดต ID นะครับ Cookie Run นะครับก็ได้เล่นมาด้วยกันทั้งหมดกี่วันนะครับก็ประมาณ 1 อาทิตย์นะประมาณ 1 อาทิตย์นะครับ ได้เล่นมาด้วยกัน 1 อาทิตย์นะครับก็จะมาอัปเดตว่าผมทำอะไรไปบ้างนะครับก็ต้องขออภัยนะครับเสียงมันอาจจะแปลกๆเพราะผมก็เพิ่งตื่นมาอัดคลิปแล้วก็ลงเนาะก็ ที่ผมได้ทำไปนะครับก็เดี๋ยวจะพาไปดูกันนะครับก็ก่อนอื่นเลยนะครับก็จะเป็นอย่างเปิดมาโฆษณาก็ถ้ามีโฆษณาเพชรก็พยายามมาดูกันนะถึงจะเป็นสายฟรีดูได้100เพชรก็ถือว่าคุ้มแล้วนะครับก็มาเปิดดูกันด้วยนะครับเดี๋ยวผมไปเปิดดูหลังไมค์เนาะ โอเคครับก็ก่อนอื่นเลยเดี๋ยวผมพามาดูคุกกี้ก่อนนะครับตอนนี้นะครับคุกกี้ผมก็จะมีประมาณนี้นะครับนี่มีประมาณนี้เลยนะครับเนาะ ไม่ เขาเรียกอะไรนะครับ ไม่นับตัวละครที่ยืมเพื่อนมาก็จะมีประมาณนี้แสงจันทร์ประมาณนี้นะครับนี่เลยนะฮะ ก็ยังมีไม่เยอะนะครับเป็นแบบ ID ใหม่เลยนะครับ ID ใหม่จริงๆนะครับไม่มีอะไรเยอะนะครับก็ นี่ประมาณนี้เลยนะครับ สมบัติก็ประมาณนี้นะครับก็ไม่เยอะเป็น ID ใหม่เหมือนกันนะครับเนาะไพ่ก็ยังไม่ปลด นะนี่ขนาดไพ่ยังไม่ปลดเลยนะครับเนาะ โอเคนะครับก็เดี๋ยวในส่วนต่อไปนะครับก็จะเป็นนะครับว่ากิจกรรมสำหรับ1สัปดาห์ผมทำอะไรไปบ้างนะครับคือกิจกรรม1สัปดาห์เนี่ยมันจะเป็นวาดกลุ่มดาวครับที่ผมเล่นเสร็จไปแล้วนะครับนี่ ในเรื่องหลักเนี่ย chapter 1-3เนี่ยวาดกลุ่มดาวผมทำเสร็จไปแล้วนะครับแล้วก็ mission สมบัติอันเนี้ยผมก็ทำเสร็จไปแล้วนะครับกิจกรรมอัลบั้มผมก็ทำเสร็จไปแล้วนะครับเนาะ เพื่อนช่วยเพื่อนผมก็ทำเสร็จไปแล้วนะครับแล้วก็สัญญา5วันก็เคลียร์เรียบร้อยแล้วนะครับเนี่ยเห็นไหมครับเคลียร์หมดนะครับ นะครับนี่ก็จะเป็นกิจกรรมใหม่สำหรับการเติมนะใครที่แบบจะเล่นเติมก็อันนี้ถือว่าคุ้มนะเติมแพ็คใดก็ได้จะได้ตัวละครชูการ์การ์ดเวล4กับสัตว์เลี้ยงเวล4มานะครับเนาะก็ใครที่คิดว่ามีงบหรือว่าอยากเติมก็เติมได้แต่ไอดีเนี่ยผมปฏิญาณแล้วว่าผมจะเล่นฟรีนะครับไม่เติมสักบาทเลยเป็นสายฟรีเล่นเป็นแนวทางให้ผู้เล่นสายฟรีนะครับผมเนาะ ในส่วนต่อไปก็เป็นกิจกรรมอันนี้นะ bonus time เนี่ยแนะนำว่าให้ทำให้หมดนะเนี่ย ผมก็ทำมาหมดแล้วนะครับแนะนำว่าให้ทำให้ครบนะครับต่อไปก็จะเป็น quiz show นี่ก็ว่างๆก็มาตอบเอานะครับเพราะว่ามันก็มีพวกรางวัล potion นะบางทีก็เป็น potion ลูกผงเป็นเงินอะไรอย่างเงี้ยนะครับเนี่ยอย่างเงี้ย potion 2ขวดคุ้มนะตอบได้ potion 2ขวดนะครับ และอีกอันหนึ่งก็เป็นกิจกรรมวิ่งทุกวันนะถ้าว่างจริงก็มากดวิ่งนะครับเพราะว่ามันคุ้มของรางวัลตรงนี้ก็โอเคอยู่นะครับเนาะแล้วก็วาดกลุ่มดาว4 chapter 4-5เนี่ยกำลังทำอยู่นะทุกคนเนาะโอเคแล้วก็สำคัญเลยสำหรับผู้เล่นใหม่กิจกรรมเพื่อนช่วยเพื่อนนะที่ผมเคยทำคลิปบอกใน EP 2 นะครับก็เนี่ยพยายามหา mentor นะครับที่เขาคุยกับเรารู้เรื่องนะทำให้เราแบบเก่งนะจะทำให้เราแบบเก็บของรางวัลได้เยอะมากขึ้นด้วยนะครับ ในส่วนต่อไปนะครับ ถามว่าผมเล่นอะไรไปบ้างนะครับ ก็นี่เลยครับเนื้อเรื่องหลักนะครับ พยายามเคลียร์อยู่เหมือนกันนะครับ เพราะว่า เกมจะมีอัปเดตนะครับ เนื้อเรื่องหลักมาในวันที่ 26 นี้นะครับ ก็จะเปลี่ยนรางวัลเนื้อเรื่องหลักใหม่หมด แล้วก็จะอัปเดต chapter เนื้อเรื่องหลักใหม่เข้ามาจะเป็น chapter 7มั้งนะครับ ก็ใครที่ยังไม่ได้เคลียร์ chapter ใครที่ยังไม่ได้เคลียร์ chapter ไหนที่ได้รับเพชรนะครับ ไม่ว่าจะเป็นโหมดยากหรือว่าโหมด master เนี่ยก็อย่าลืมมาเคลียร์กันนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวทางทีมงานเขาจะเอาเพชรออกไปแล้ว เพชรตรงไหนนะครับกดมาที่ chapter นะครับ เห็นไหมครับเนี่ยเวลาเรารับเพชรข้างล่างตรงเมาส์ผมนะเนี่ยรับเพชรข้างล่างเนี่ยครับ ทีมงานเขาจะเปลี่ยนเป็นของรางวัลอื่นแล้วนะครับ ก็อาจจะมีเพชรแล้วก็มีอย่างอื่นปนมาด้วย ก็ใครที่อยากได้เพชรก็อย่าลืมมาเคลียร์กันด้วยนะครับผมเนาะ ในส่วนต่อไปนะครับก็จะเป็น challenge นะครับ challenge เนี่ยสำหรับผู้เล่นใหม่เนี่ยผมแนะนำว่า Breakout นะครับ Breakout ควรที่จะเล่นให้ครบนะครับ ก็พยายามเล่นนิดนึงนะครับเนาะ ต่อไปนะครับก็จะเป็น Cookie Challenge นะ Cookie Challenge เนี่ยสำหรับกาชูก้ากราสเนี่ยผมก็จะเล่นให้ผ่าน Diamond อยู่เหมือนกันนะ แต่ผมก็ตอนนี้ผมยังไม่ผ่าน Diamond หรอก แต่ผมก็จะค่อยๆทำตัวละครไปเรื่อยๆนะเนี่ยจะพยายามทำให้ผ่าน Diamond เอาหีบทองให้ได้นะครับเนาะ โอเคนะครับ ก็ประมาณนี้ ก็ค่อยๆเล่นไปไม่ผมไม่ได้ใช้เพชรสักเพชรเลยนะสำหรับ ID ใหม่เนี่ยผมไม่ได้เอาเพชรไปใช้เพราะว่าผมกะว่าจะเก็บเพชรกับ potion ไว้ใช้ตัวละครที่มันโหดจริงๆนะครับ เดี๋ยวรอค่อยว่ากันถึงตอนนั้นนะครับ ก็นี่นะครับ ยังไม่ได้ใช้เหมือนกันเนาะโอเคนะครับ ส่วนสนามแข่งเนี่ยผมค่อนข้างช้านิดนึงนะ เพราะว่าผมไม่ค่อยว่างไงนะครับ ถ้าแบบใครว่างเนี่ยมาเล่นสนามแข่งบ่อยๆนะครับ เพราะว่าต้องมาซื้อแล้วก็หา potion นะครับเนี่ยนะครับ อ่ะเดี๋ยวมาซื้อหา potion นะครับ ปึ๊บ อ่ะเปิดมานะครับปึ๊บโอเคนะครับ อ่ะและอีกอันหนึ่งครับ ส่วนสำคัญเลยสำหรับผู้เล่นใหม่นะไดอารี่นะครับ ก็การทำไดอารี่ผู้เล่นใหม่เนี่ยผมแนะนำว่าให้ระวังนิดนึงนะครับ ก็ใครที่กำลังจะทำไดอารี่ก็ต้องชั่งใจนิดนึงนะครับ ว่าจะแลกอะไรบ้างทำไมผมถึงไม่แลกไข่พิเศษกับหีบพิเศษนะครับ เพราะว่าผมจะเก็บไว้แลกตัวสมบัติแล้วก็สมบัตินะสมบัติใหม่แล้วก็สมบัติไอ้หอยทากเนี่ยนะครับ แล้วก็ potion นะครับ เพราะว่ามันคุ้มนั่นเองแล้วก็ แต่สมบัติทำไมถึงว่าถามว่าคุ้มนะครับ เพราะว่าอย่างเราเอาเนี่ยนะครับไปแลกกับไข่หรือว่าหีบเนี่ยบางทีเราก็ได้ตัวอะไรก็ไม่รู้ตัวละครที่เราไม่เล่นด้วยนะครับ แต่ถ้าเราเอาไปแลกแบบสมบัติอย่างเงี้ยเรายังทำเวลเราเอาไปเล่นได้นะครับ อย่างเงี้ยไปเล่นได้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมคิดว่าไอ้สมบัติไอ้เหรียญไดอารี่เอาไปแลกสมบัตินะที่มันเป็นชิ้นเป็นอันเนี่ยได้มันคุ้มกว่าเอาไปแลกหีบที่มันแบบต้องไปสุ่มตัวละครอะไรก็ไม่รู้อะเนาะแต่ถ้าใครมีเหลือเฟือก็ไปแลกได้นะครับแต่ผมแบบเป็นผู้เล่นกลับมาเล่นใหม่ไงเพิ่งมาสมัครได้7วันนะครับแล้วนี่มันเหลืออีก4วันมันจะรีแล้วเราต้องเก็บไว้นิดนึงไม่รู้จะปลดล็อก 6,000 ทันกับเขาหรือเปล่านะก็จะพยายามเล่นอยู่นะครับผมอ่ะโอเคนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ แล้วส่วนโหมดกิจกรรมเนี่ยผมก็งงเหมือนกันนะ ผมนึกว่าผมจะเล่นไม่ทันนะครับเนาะผมนึกว่าผมจะเล่นไม่ทันก็มาถึง chapter 4แล้วนะครับ ก็น่าจะกวาดรางวัลได้หมดนะครับ แต่อาจจะเปิดด่าน 5 ไม่ได้นะครับ เพราะว่าเรายังทำไม่ได้ด่าน S สักด่านเลยนะครับเนี่ยอย่างด่าน 5 ด่านไหนครับด่านนี้นะฮะไม่ใช่เนี่ยนะครับ จะเป็นห้องประตูนะครับ ห้องประตู 5 ซึ่งถามในมุมผมเนี่ยจำเป็นไหมสำหรับ คนที่อยากจะเปิดประตู 5 นะสำหรับผู้เล่นใหม่ในมุมผมผมมองว่าไม่จำเป็นขนาดนั้นนะ เพราะว่าในมุมผมมาผู้เล่นใหม่นะครับ มันลูกบาศก์เองอะนะครับเนี่ยลูกบาศก์ในนี้รวมๆกันมันเท่าไหร่ครับ700เองนะครับ ซึ่งเราเปิดเราเล่นครบ4ด่านมันก็พอแล้วนะครับ เอาหีบพิเศษนะครับ แล้วก็ล็อบบี้เนี่ยนะครับครบ4ด่านก็พอแล้วด่าน 5 ถ้าขึ้นไม่ได้จริงๆก็ไม่ต้องเปิดหรอกครับ ถามว่าจะเปิดยังไงนะครับ ถ้าจะเปิดได้เราต้องขึ้นตรงนี้ให้ได้ S นะครับ S ก็คือเนี่ยนะครับตรง B เนี่ยของผมมันเป็นระดับ B นะ ถ้าผมขึ้นระดับ S สีแดงเนี่ยทุกด่านนะทุกด่านเลยนะครับเนี่ยไม่ว่าจะเป็นด่าน 1 ด่าน 2เนี่ยขึ้น S ทุกด่านนะครับ ถึงจะปลดได้นะครับเนาะก็สังเกตจากโคมไฟนะ ถ้าเราแบบปลดล็อกแล้วโคมไฟมันจะสว่างตรงหน้าล็อบบี้เราเฮ้ยหน้าประตูอะนะครับหน้าประตูมันก็จะมีโคมไฟนะครับลอยมาผมเห็นหลายคนถามนะครับว่าจะปลดล็อกยังไงนะครับ ก็สังเกตตรงโคมไฟเนี่ยถ้าโคมไฟตรงเมาส์ผมอะสว่างครบ4อันเมื่อไหร่นะมันจะมี1 2 3 4เนี่ยสว่างครบ4อันเมื่อไหร่เราก็จะสามารถกดจิ้มไปตรงประตูแล้วมันจะเปิดให้เราได้ประมาณนั้นนะครับผมเนาะอ่ะโอเคนะครับในส่วนต่อไป custom run สำหรับผู้เล่นใหม่นี่ก็เก็บยากมากเลย ผมว่าผมน่าจะแลกยากอะ่ะไม่รู้ว่าจะเก็บไปแลกอะไรดีเหมือนกันนะครับเนาะกะว่าจะมาแลกเพชรแหละนะครับผมเนาะโอเค อ่ะในส่วนต่อไปนะครับ ก็ประชันกิวก็ถ้ามีของก็จะพยายามลงแล้วก็พยายามเช็คชื่อนะครับเช็คชื่อมาลงอะไรประมาณนั้นนะครับ พยายามมาสำรวจบ่อยๆนะแนะนำนะครับ เพราะว่าเก็บเขาเรียกว่าเก็บเหรียญเก็บอะไรกิวไว้นะครับอ่ะเดี๋ยวไปกิวไปสำรวจแป๊บหนึ่งนะครับ ชึบนี่พยายามมาสำรวจบ่อยๆนะครับ กดปุ๊บไปนะฮะ ยืนยันออกเดินทางทั้งหมดนะครับโอเคนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ทุกคนเนาะก็ประมาณนี้นะครับ ก็ อัปเดต ID นะครับ1สัปดาห์ทำอะไรไปบ้างนะครับนอนเล่นอะไรไปบ้างก็จะมีประมาณนี้มันก็เป็นการเล่นปกติทั่วไปนะครับ ก็แนะนำว่าให้เล่นกันบ่อยๆนะครับ จะได้มีเพชรเก็บมีเงินเก็บกันนะครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าขอบคุณทุกคนที่ดูจบนะครับ อยากให้ผมทำคลิปเกี่ยวกับอะไรก็คอมเมนต์บอกไว้ใต้ด้านล่างคลิปได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายสวัสดีครับผม